ถ้าจูขึ้นได้ในฟอร์จูเนอร์นี่อายเลยเนี่ย ดูดูแต่ละคน
แต่ขึ้นทางนู้นไง พี่นายแต่ขึ้นทางนู้นเนี่ยเหรอ
ฮะ ไหน
ตรงนี้ผมไปทาง
ใช่ พับพับกระจกมองหลังเลยก็ได้ครับ
ของมันนี่แหละ ไปเรียบร้อยแล้ว
มันไอ้นี่ไง
มันแค่ขับสอง
ต้องกระทุ้งหน่อย <laughs> นี่แฟนคลับนิสสันนะแฟนคลับนิสสันเออ ต้องถอยเทคหน่อยครับถอยเทคหน่อย
แล้วส่งเลยครับ
อ่าต้องส่งขึ้น ส่งแรงเขาก็ไม่ได้นะ ต้องถอยถอยยาวครับถอยยาว พอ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 อ่าโอเคซ้ายไปเซกเทคขึ้นซ้ายไปเลยครับเอาเลยซัด ล้อมันถ่ายไปที่ล้อเบาไง มันถ่ายกำลังไปที่ล้อเบาเห็นไหม ไป เลนซ้ายยังมีนะครับ <laughs> เออเป็นไงเรา
สารรถ
<laughs> เอาถามเจ้าของรถว่าจะลุยไหมถ้าลุยก็เอา ส่งส่งส่ง
ส่งเลย นั่นล้อมันฟรีหมดแล้วพี่
ใช่ล้อฟรีถอยหน่อย โอ้โห
ไม่ได้อีกอะไม่ได้ละผมว่าเข็นเถอะ
เอาเข็น
เข็น
ล้ออะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นแล้วครับ
อันนี้จูครับ มันมุมถูกล็อกไงล้อลอย
ใช่
ขับเคลื่อนล้อเดียว โอ้โห อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยดันให้ เอาพร้อมกันเดี๋ยวหนึ่งสองเริ่ม ล้อเดียวไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ล้อเดียวไม่ไหวเดี๋ยวเพาเพาเอาไม่ไหวครับถอย พวงมาลัยตรงๆอ่าเกียร์ถอยถอยตรงก่อนนะครับ
กันแข็ง ดูว่าว่ะ ใช่ครับ ดูบอกกันชนเตกันแข็งรถขังเลยนะ
อยู่ข้างบนนี่หน่อย
สายล่ากคันนี้
เย็นมีอยู่มั้ง เย็นมีสายล่างไม่เย็น
สายล่างมีไหม เอาคันนี้ขึ้นไปด้วย ไป
เอาไป
เข้ามาเข้ามาลงลงล้อลง เหยียบหินก้อนนี้ ไป
วิธีไม่ลากแล้ว
เฮ้ยพี่ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นี่ ล้อมันล้อล้อมันติด
ล้อชนดีกว่าอ๋อนี่
ล้อล้อติดซุ้มนะ
ติดทุกคัน
เจ้าของน่าจะรู้ ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้าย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 สุดเลย ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายซ้ายล้อซ้ายล้อซ้าย ล้อซ้ายอีกลงเบาๆซ้ายไปลงเบาๆนะ อย่าเบรกไว้ปื๊ดซ้ายไปอีก ซ้ายไปอีกเบาๆเบาๆ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ save รถถอยถอยถอย เออเบาๆอ๋อได้เกือบ ซ้ายซ้าย
ซ้ายอีกซ้ายซ้ายมาซ้ายมา
อ่ารอดละไป ดูมุมขวาอย่างเดียวดูล้อขวาอย่างเดียวอ่าไป ได้ล้อหลังไม่ต้องสนขึ้นได้เลยไป จะดึงไหมหรือว่ารอ คันหน้าจะดึงเลยไหมหรือรอคันหน้า
น่าจะแบบห้านะ
ติด ล้อหลังติด เอาเอาเอาใส่ว่าสูงอ่ะ อันนี้ต้องต้องระเบิดต้องต้องระเบิดดีเดือด มาแนวนี้เบาๆไม่ขึ้นไง ต้องแรง
แขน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  ถอย
กระโปงแขวนครับต้องบิดหน่อย แนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลย
ถอยอีกพี่ถอยอีก
ระวังนะข้างหลังระวังดินนะนะหินน่ะ
โอเค นี่ต้องแนวแนว อีกครับ อ่าไปไป
อีกอีกอีก
ต้องช่วยกันดันหน่อยไหม
พอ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 
เออโอ้มีแรงแล้ว พอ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 
พอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น <laughs> หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายครับ ครับพี่หน่อยดึง อ่าได้แค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขยับเอง อ่าไป มามาหมุนไว้ครับหมุนไว้ครับ อ่าหมุนไว้ครับเบาๆอ่าลงมาเบาๆโอเค ไปหมุนพวงมาลัยซ้ายไว้ซ้ายไว้ ซ้ายไว้ ซ้ายไว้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  คืนคืนคืนขวาโอเคอีกอีก โอเคครับ อ่ายังยังยังมุมนั้นแหละครับมุมนั้นแหละอ้าว โอเคพี่หน่อยโอเคครับโอเค น่าจะต้องโยก รถมันตัด torque ไงขนาดนี้ยังตัดละถอยนิดนึง
ช่วยดัน
ได้โยได้โย อ๋อ เพราะว่ามี traction control เหยียบคันเร่งมิดปุ๊บรถไม่ขึ้นแล้ว
ตัวนี้พี่นายตัวนี้มันปิดไม่ได้นะครับ
เนี่ย อืมปิดไม่ได้
รถบิดไม่ได้เลย
ใช่ปิดมันก็ครับเราจะดูขาลงกัน <laughs> มันต้อง บรรยากาศนะครับเส้นทาง มามา ไปครับพี่อ้วนไป ตรงไปก่อนตรงไปก่อน เฮีย เฮียโหน่งขวาหน่อยอ่าโอเค ดูลายขวาไว้เนี่ยระวังโขดหินด้านซ้ายแค่นั้นแหละแล้วก็เรียบมาเลย ระวังหินแง่นนั้นเนี่ย อ่ะ โอเค โอเค ล้อหลังพ้นค่อยเลี้ยวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกล้อยกล้อถ่ายรูปถ่ายคลิปก่อน
เฮ้ย นี่ ตรงไปตรงไป
ตรงอีกตรงอีก
พวงมาลัยขวา เฮียอ้วนพวงมาลัยขวาอ่าโอเคเบาๆลงเบาๆลงเบาๆ ลงเบาๆเออ
เฮ้ยเฮ้ยภาพสวยภาพสวย
ไปไปไปเบาๆเบาๆเบาๆ
ภาพสวยภาพสวยลงไปเลย
ดูดิคันนี้จะยกแค่ไหน
จะยกไหมจะยกไหม
นิดเดียว
เฮ้ยล้อลอยแล้วน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวร้อก่อนถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
โอ้ โอ นี่เอา
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอา อ่าพวงมาลัยขวาไปอีกขวาไปโอเคครับลงมาเบา
โอ้โห ลอย
ลงเบาๆลงเบาๆไปไป
เท่เว้ยล้อลอยขนาดนี้
นี่มีหน่อยนึงมีหน่อยนึงอ่าพวงมาลัยซ้ายไปเลยซ้ายขึ้นไปเลยจบไปเลยยาว พวงมาลัยขวานิดนึงอ่าไปไป
เฮ้ย อย่า
นี่นี่เป็นไงไปไป
ล้อลอยล้อลอย
ไปตรงไปพวงมาลัยขวาครับพวงมาลัยขวาโอเค
ล้อลอย
พอละได้ละขวาอีกโอเค อันนี้เดี๋ยวมีล้อหลังลอยอีกรอบไหม เดี๋ยวมาดูคูเปอร์ลอยมั่งตรงไปเลยครับขึ้นได้เลย
โอเค
ไปเลยไปเลย
ใจเย็นคูเปอร์ล้อลอยคูเปอร์ล้อลอย
อ่าได้ได้ไปไป
เสียงอะไรเนี่ย
ไอ้ซุ้มเบียดซ้ายซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้ายครับเฮียออสโอเค มันยุบดีไง ดูคูเปอร์ลอยมั่ง
เดี๋ยวล้อลอยนะใจเย็น
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย นี่เป็นไงเขาชอบเขา
ล้อลอยล้อลอย
เฮ้ยลอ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 ย
ล้อลอย
ไปตรงไปขวาเลยพวงมาลัยขวาขึ้นเลยครับขวาสุดเลย โอเค ลอยไหมขวาล้อหลังขวา
เฮ้ย
อ่านิดหน่อยผมผมอะไรซ้ายซ้ายอ่าโอเคไปเลยหลุดละ ไปเลยครับตรงเลย ตรงอย่างเดียวเลย เรามาดูหนึ่งเดียวล้อลอยมั่ง ผมอะไรขวาหน่อยขวาขวาขวาอ่าเหยียบไปเลย ตรงตามเนินไปเลยครับ โอเคโอเคไป
ดูนะว่าล่าล้อลอยครับ
ยังไงก็ลอย ลอยมากลอยน้อย ไปเลยครับ ไม่ลอย
เฮ้ยไม่ลอย
รถ
มันหนักแล้วเนี่ย
<laughs> หนักแล้วนะ เขาช่วงล่างโธ
อืม่สุดยอดเลย
วีพีห้าหนึ่ง
ทำไมล้อไม่ลอยเนี่ย
สายเลยครับขึ้นเลย ผิดหวังอะดิ
ผิดหวังล้อไม่ลอย
<laughs>
ขายของไปในตัว
นี่นี่ นักคอนเทนต์ โอ้โหยกล้อดูยกล้อ
นิ่มมากเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ไปทางไหนที่นี่
ไปเลยครับตรงเลย ดูกิ่งไม้นะพี่หน่อยข้างซ้าย อ่าตรงไป เหยียบไปครับตรงอย่างเดียวเลย เรามาดูหนึ่งเดียวล้อลอยมั้ง อะไรขวาหน่อยขวาขวาขวาอ่าเหยียบไปเลยตรงตามเนินไปเลยครับ โอเคโอเค
ดูนะว่าล่าล้อลอยครับ
ยังไงก็ลอย ลอยมากลอยน้อย ไปเลยครับ ไม่ลอย
เฮ้ยไม่ลอย
ไม่ลง
มันหนักแล้วเนี่ย
หนักแล้วนะ เอาช่วงล่าง
สุดยอดเลย ไม่ล้อไม่ลอยเนี่ย
หวังกันดิ
หลังล้อไม่ลอย
ไม่ผ่านไม่ผ่านล้อไม่ลอย
เจ้าดีมากครับชอบมากเลย
ตามลายข้างหน้าไปเลยอันนี้ตามลายข้างหน้าแล้วดูมุมล้อขวาไว้ข้างหน้ามาดู มันจะล็อกแค่ล้อขวาล้อหรือมันจะไม่ล็อก เลยซ้ายไปโอเค